ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตไก่แจ้นะครับไก่แจ้ของเรามันที่ได้มานะมันมีหกตัวนะครับ หกตัวแต่ว่ามันสูญเสียไปนะครับก็จะเหลือตอนนี้สามตัวนะครับสามตัวก็น่าจะเป็นตัวผู้สองตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตให้ชมนะครับ ตอนนี้สุขภาพเขาก็โอเคนะครับแข็งแรงดีแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะโตแล้วน่าจะน่าจะประมาณสักสามเดือนกว่าแล้วนะครับ แต่ตัวเขาไม่ใหญ่นะครับ มาชมพ่อแม่พันธุ์นะครับอันนี้ ดำมองโกเลียนะครับผม แบ่งตัวเมียนะครับตัวเมียมีเยอะมากนะครับนะครับไข่หมดแล้วทุกตัวนะครับนี่ครับขนเงามากนะครับ ถ้าโดนแดดนี่สีเขียวเลยนะครับไข่ดกนะครับไข่ดกพอได้นะครับ นี่ครับ ตัวเมียนี่พร้อมไข่นะครับพร้อมไข่ใครสนใจก็ต่อมาได้นะครับมีหลายตัวนะครับแต่ตัวผู้นะมีน้อยนะครับส่วนมากจะได้ตัวเมียนะครับ แดงอเมริกาครับ เล็กฮอนนี่ก็ไข่ดกนะครับ นี่เล็กฮอน เดี๋ยวผมต้องเก็บ ขนนะครับมันผัดขนเพิ่งกลับมาไข่นะครับนะครับขนจะดูขาวๆขึ้นนะครับ ฤดูกาลนี้ไก่ผมผัดขนหลายหลายตัวเลยครับเนี่ยอย่างออสตราลอปนะครับ ตัวผู้นี่กินเก่งมากครับเดี๋ยวสามตัวนี่กินเก่งมากนะครับตัวเมียอิ่มไปหมดแล้วนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยครับมันผัดขนนะครับ ช่วงนี้นี่ประมาณน่าจะสิบกว่าวันแล้วนะครับไม่ไข่เลยนะครับตัวเมียนะครับไม่ได้ไข่เลยนะครับช่วงนี้ครับ มันน่าจะผัดขนขนร่วงเต็มเลยครับเนี่ยครับ ก็ผัดขนหลายคอกเหมือนกันนะครับ อย่างรถเมกานี่ยัง ก็ยังไข่นะครับไข่ ไข่อยู่วันละประมาณสักฟองสองฟองครับโอ้วันนี้แตกไปแล้วนะครับไข่ เมื่อวานนี้ผมเก็บไปอยู่ครับ วันนี้ไม่ได้เลยนะครับมันก็ไข่นะครับ แต่ว่าผัดขนนะครับ ขนร่วงครับมีไก่ดำนะไก่ดำนี่มันมีหลายตัวมันเลยได้ไข่หลายฟองนะครับ หกนะครับผู้หนึ่งเมียหกนะครับ ก็เวลาทับก็ทั่วถึงนะครับมีเชื้อ เกือบทุกฟองเลยนะครับไก่ดำนะครับ นี่ครับโรดออสนะครับช่วงนี้ก็ผัดขนเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขนเขาร่วงนะครับ สัตว์ปีกทุก ทุกอย่างนะครับทุกชนิดนะครับมันมันจะมีช่วงระยะเวลาของเขาที่ต้องผัดขนนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเป็นเป็ดเป็นไก่นะครับ นี่ครับโรดออส ผัดขนเรียบร้อยนะครับ ส่วนมากมันจะผัดขนช่วงรอยต่อฤดูกาลนะครับว่าช่วง ช่วงที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนอากาศมั้งครับ กรล่วงหายนะครับ นี่ครับพามาชมข้อไก่นะครับที่เมื่อวานนี้มันอาจจะดูมืดๆนะครับวันนี้เราพามาชมแบบแจ้งๆนะครับยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะครับ นี่ครับบาพลีเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ดูครับ บาพลี ผมพยายามคัดคัดไว้นะครับ ของผมนี่ มันมันติดเหลืองนะครับ ก็เลยขายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ของผมเช่นกันนะครับ ที่ผมขายไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับ พี่เขาได้ตัวเมียเอ้ยตัวผู้เยอะนะครับ เขาก็เลยเอามาเอามาแลกกับลูกไก่ไปอีกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น Light Success นะครับ Light Success ตอนนี้นี่ ตัวเมียผมไม่มีแล้วนี่น่าจะเป็นลูกชุดสุดท้ายที่พี่เขาได้ไปนะครับเอ้ยน่าจะน่าจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมก็ขายไปหมดแล้วนะครับ ก็เขาก็เลยเอามาเอามาแลกไปนะครับ ก็เหลือแต่ตัวผู้อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นั่นนะครับ ผู้ ตัวนั้นนี่น่าจะประมาณเกือบเกือบจะ น่าจะหนึ่งปีสิบสิบเดือนนะครับหนึ่งปีสิบกว่าเดือนนะครับ ผัดขนเหมือนกันนะครับ เดือยนี่ยาวแล้วตัวนู้นเป็นพ่อของสองตัวเนี่ยครับ แต่แต่ตัวเมียก็ตายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ น่าจะเกือบเกือบเจ็ดเดือนนะครับ ก็พร้อม น่าจะแปดเดือนแปดเดือนเนี่ยพร้อมผสมนะครับ แต่อันนี้ก็เริ่มโต Light Success เนี่ยมันจะไข่ช้านะครับ ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ก็ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนขึ้นไปนะครับ กว่าจะไข่นะครับ Light Success ไข่นานนานไข่อยู่นะครับ ที่พร้อมผสมจริงๆนะประมาณเจ็ดเดือนนะครับ อย่างออตอลอฟนี่ก็เช่นกันนะครับ ประมาณเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนนะครับ พร้อมผสมแต่พวกรถแดงอาจจะไวกว่าเขาหน่อยนะครับ ปลายทีพอได้นะครับเนี่ย บาพลีครับบาพลีแต่ตัวเมียนี่ยังยังไม่ไข่เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ บาพลีนี่บาพลีไม่ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้แลกนะครับ ตัวนี้ก็มี สองตัวนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากจะแลกตัวเมียแล้วครับ เดี๋ยวรอติดต่ออีกทีนึงนะครับ แต่ผมแบ่งตัวนึงนะครับ ถ้าใครสนใจจะเอาตัวนู้นก็ได้นะครับ หรือว่าสองตัวนี้ก็ได้นะครับ แบ่งหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเลือกก่อนว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ที่เขาจะแลกตัวเมียนะครับ เนี่ยครับ ขาขาวนะครับ ขาไม่เหลืองนะครับ พอได้ครับ สวยงามพอได้นะครับ น่าจะเป็น Split Coronation หนึ่งตัวนะครับน่าจะตัวเนี้ย ตัวนั้นน่าจะเป็นสี light นะครับ เพราะว่าคราวก่อนนั้นแม่เขาเป็นเป็น Split Coronation นะครับ สวยงามครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปดูไก่แจ้กันครับ ไก่แจ้นี่ครับ ไก่แจ้สามตัวนะครับ หางเขานี่น่าจะโดนพวกเพื่อนๆเล็มนะครับ <laughs> เนี่ยครับ ขาขาสั้นนะครับ ไก่แจ้นะครับ ที่ผมซื้อไข่มาฟักนะครับ ถ้าดูๆแล้วก็น่าจะเป็นตัวผู้สองตัวนะครับ ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ อยู่กับไก่ดำนะครับ แก๊งไก่ดำ เอาลงพื้นนะครับ ปล่อยลงพื้นวันนี้วันแรกนะครับ ก็จะ ก็จะหางจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ อันนี้มันน่าจะสามเดือนกว่าแล้วนะครับ สามเดือนกว่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาบอกว่าเป็นสีสีสีป่าเข้ม หรือว่าสีเบญจรงค์นะครับสองสีนะครับแต่ผมก็ดูไม่ออกนะครับ <laughs> ว่าตัวไหนมันเป็นสีอะไรอ่ะต้อง ผมยังไม่ค่อยเก่งเรื่องไก่แจ้นะครับ อันนี้ก็จะเลี้ยงไว้สวยงามนะครับ แล้วก็มีแม่ไก่อีกตัวหนึ่งนะตัวขาวๆนะครับ แต่นั้นเห็น เอฟ ซี บางท่านนะครับ บอกว่ามันน่าจะเป็นลูกผสมนะครับ ลูกผสมก็คือไก่แจ้กับผสมอะไรไม่รู้ขาขามันไม่สั้นแบบนี้นะครับ ขามันจะออกยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับเดี๋ยวกลับมาดูไก่แจ้อีกทีนึง นี่แก๊งไก่งวงไก่ต๊อกนะครับ แล้วก็มีรถแดงนะครับรถแดงแบ่งตัวผู้นะครับเนี่ยครับ ตัวผู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณสามตัวนะครับ ตัวผู้ ตัวผู้ที่มันโตแล้วนะครับ ที่แยกเพศได้แล้ว อันนี้ประมาณเกือบเกือบจะสามเดือนนะครับสองเดือนกว่านะครับนี่ครับ ตัวผู้ตัวผู้โรดไอแลนด์เรดนะครับ ถ้าใครมีรุ่นนี้ก็ ก็ รับไปได้นะครับ แบ่งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่แม่ไก่ป่าครับ แม่ไก่ป่านี่ไม่เข้าพวกกับใครเลยนะครับ นู่นครับ ไก่แจ้ไอตัวนั้นนะครับ ตัวขาวนะครับ ตรงนั้นนะครับ สีคล้ายๆซีไบรท์เลยนะครับ <laughs> แต่ขามันขามันยาวหน่อยนะครับ ขาเขายาวตัวผู้นั้นจากไปแล้ว อันนี้ อันนี้คือ เอฟ ซี ที่เชียงใหม่นะครับเขาเอามาให้นะครับเขามาให้คู่หนึ่งนะครับ แต่ตัวผู้มันมีอาการป่วยมาตั้งแต่มาแล้วนะผมพยายามรักษาแล้วแต่ก็ไม่หายนะครับ บาพลีผมก็มีอีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดที่ผมเก็บไว้เนี่ยนี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวเออมันติดซูมนะครับเนี่ยครับมันจะติดเหลืองหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวต้องดูตอนโตนะครับ ว่าเขาจะถ่ายขนเหลืองออกหรือเปล่า แล้วก็มีตัวเมียนะครับ นี่ครับตัวผู้ขาเหลืองนะครับ แต่อันนั้นขาไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะครับ นี่ตัวนะครับบาพลีครับ อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตาเสียไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็น อันนี้ครับ เป็น หวัดหน้าบวมนะครับ ก็พยายามรักษาแล้วแต่เสียตาไปข้างหนึ่งนะครับ ยังหายยังไม่หายดีนะครับ ในนี้ก็คือแก๊ง โรงพยาบาลผู้ป่วยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมทำไว้ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ผมทำโซนนี้ไว้เพื่อเพื่อรักษาไก่นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีพวกไก่ป่วยนะครับ แล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นโซนกายภาพบำบัดนะครับ ของ ของไก่พวกนี้ครับ นี่ครับ อาการมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับ นู่นนะครับไก่ป่านั้นไม่ป่วยนะครับ แต่มันมาอยู่กับเขานะครับ <laughs> สองตัวนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้สองตัว มันไปไหนไปด้วยกันนะครับ คู่เนี่ยครับ มาดูไก่ต๊อกบ้างครับ ไก่ต๊อกจอมซนนะครับ ที่โตสุดก็สองตัวเนี่ยครับสองตัวเนี่ยโตโตกับเขาแล้วครับ อีกแก๊งหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ นะครับ โอ้โหบรรยากาศดีครับลุงศักดิ์ครับ <laughs> นั่ง โกงเหล้าคนเดียว <laughs> เอาเหล้ามานั่งเฝ้างัวเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศยามเย็นนะครับ ดีๆนะครับนี่ครับจะเก็บงัวนะครับ เก็บงัวเข้า เข้าคอกครับโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับนี่ครับ <laughs> จัดเลยครับ <laughs> นั่งดูนั่งดูงัวดูควายนะครับ นี่ครับพวกเป็ดนะครับ มาดูกันสักหน่อยนะครับ พื้นที่ที่เราให้เขาปราบหญ้านะครับ นี่ครับ เตียนหมดเลยนะครับหญ้านี่ไม่มีเลยถ้า ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้ตรงนี้หญ้าจะขึ้นเยอะมากนะครับถมตรงทางเดินนี่จนไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นทางเดินเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะชมไก่ชนกันสักหน่อยนะครับ มันโตแล้วครับ เมื่อวานนี้มันออกจะมืดๆนะครับ อาจจะดูไม่ชัดนะครับ นี่ตัวผู้รถออสเตรเลียวัยเกษียณนะครับ รู้สึกว่าเท้าเขาจะมีปัญหานะครับ เนี่ยครับ ก็มามาพักฟื้นอยู่ในโซนนี้อยู่โซนนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับเข้มๆนะครับ ตัวนี้นี่ ได้ลูก เยอะมากนะครับ ผมใช้งานเขาตั้งตั้งตั้งนานนะครับ ตั้งแต่อยู่ฟาร์มเก่าที่ชัยนาทนะครับ ไก่พวกนี้ครับ สายพันธุ์แท้นี่เขาจะเขาจะให้ผลผลิตนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณหกเดือนนะครับหกเดือนเนี่ยหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ จะเริ่มให้ผลผลิต แล้วจะไข่ไปจนกว่าเขาจะตายนะครับ แล้วก็พวก ตัวผู้ตัวเมียนะครับ มัน มันสามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้ตลอดนะครับ แล้วแต่ว่าถ้านานเข้านานเข้านี่เราต้องเปลี่ยนตัวผู้หรือเปลี่ยนตัวเมียนะครับ ในการผสมเพื่อป้องกันการเลือดชิดนะครับ แบบว่าถ้าเอา เอาลูกมาผสมพ่อผสมแม่บ่อยๆนะมันไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็คือมันอาจจะตัวเล็กลงนะครับ หรือว่าหลุดสีนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะ คล้ายๆที่เราเรียนพวก พวกน่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรืออะไรนะครับ เมื่อก่อนที่มีทีเล็กทีใหญ่อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าทีเล็กมาเจอยีนด้อยมาเจอยีนด้อยก็จะด้อยลงไปอีกนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โครโมโซมน่าจะคล้ายๆกันนะครับ เราก็ต้องสักเขาจะเรียกเป็น F นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม อย่างเงี้ยครับ ถ้าผสมในเครือญาตินะครับ ต้องต้องต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ ผมก็เอาไก่ ไก่มาตัวผู้มาเปลี่ยนบ้างนะครับ ตัวนี้มันก็แก่แล้วนะครับ เด็กๆก็เหลือไม่มากนะครับ แค่คอกอนุบาลนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ชมสักหน่อยยังไม่ได้เปิดไฟเลยนะครับ นี่ครับโล่งๆนะครับคอกเริ่มเริ่มโล่งนะครับ เพราะว่าก็ส่งส่งออกไปนะครับ อันนี้คือชุดที่ผมจะเก็บไว้นะครับ เป็นรถออสเตรเลียออสตรอลอปนะครับ หลายตัวพอได้นะครับ อันนั้นประมาณเกือบเกือบจะสองเดือนแล้วครับ แต่พวกนี้ก็ยังยัง ยังขายอยู่นะครับ มี แดงอเมริกานะครับ แล้วก็แดงออสรุ่นเล็กนะครับ แล้วก็พวกอันนี้รุ่นรุ่นประมาณสักสองสัปดาห์กว่าๆนะครับ ไก่งวงเนี่ยมันคือรุ่นเดียวกับเขานะครับ แต่มันโตไวมากนะครับ โตไวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมต้องเอาออกมาแล้วครับ มันจะแย่งกิน ข้าวเขานะครับ และอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือที่เอาออกมาจากตู้นะครับ ก็ค้าๆรุ่นนะครับ มันจะมีที่โตสุดก็น่าจะสองสัปดาห์กว่าๆเกือบสามสัปดาห์นะครับ พวกรถแดงนะครับ อันนี้แบ่งได้นะครับ ใครสนใจทักข้อความมาหาผมได้นะครับ มันจะมีลิงก์เฟซลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรอยู่ข้างใต้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมแถมให้นะครับ ถ้าซื้อไก่จากวิมานดินฟาร์มนี่มีแถมนะครับ แล้วก็ ถ้าถ้ามันตายระหว่างขนส่งนะครับ ผมก็ยินดีที่จะเคลมเงินให้นะครับ นี่ครับส่วนมากผมจะแถมไปในกล่องแล้วครับกันกันประกันไว้เลยนะครับ <laughs> เผื่อมันตายนะแต่ส่วนมากก็ไม่ไม่ค่อยจะตายในกล่องนะครับแล้วบางทีลูกค้ารับไก่ไปประมาณวันสองวันตายอย่างนี้ ผมก็ยินดีเคลมให้เลยนะครับ เนี่ยมันจะมีพวกออตโตล็อปนะครับแล้วก็มี รถแดงไก่ดำนะครับไอ้พวกไก่ขาวๆนี่เป็น พวกเล็กฮอนบางส่วนนะครับ นี่ครับออตโตล็อปสีบูนะครับพรุ่งนี้ผมมีคิวส่งนะครับใครดูคลิปแล้วก็สนใจทักทายมาได้นะครับราคาก็ไม่ค่อยแรงมากนะครับตามมาตรฐานที่เราตั้งขึ้นในกลุ่ม คนเลี้ยงไก่ด้วยกันนะครับเราจะไม่ขายตัดราคากันนะครับส่วนมากก็จะขายราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็เราจะแถมเอานะครับแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละฟาร์มนะครับการดึงดูดลูกค้านะครับ นี่ครับ มันกลัวค่อนข้างกลัวนะครับไปค่อนกันอยู่นู่นเดี๋ยวผมจะคัดอยู่นะครับคัดตัวใหญ่ออกมานะครับ ในเนี่ยมันจะ มันจะมีบางตัวที่ผมไม่ได้หมายหัวนะครับแต่ผมจะขายเป็น เป็นราคาของรถเมกาหมดเลยนะครับรถวิมานดินพัฒนานะครับแต่ไม่ได้ผสม ผสม รถแดงเมกาผสมออสเตรเลียไม่ใช่นะครับแต่บางบางตัวนะผมลืมหมายหัวมันนะครับ บางตัวท่านอาจจะได้รถออสเตรเลียไปด้วยก็ได้นะครับแต่ผมจะขายในราคาอเมริกานะครับ นะครับ ไปครับมาดูไก่แจ้กันอีกสักหน่อยนะครับ นี่ครับวันนี้พามาเยี่ยมชม อัปเดตไก่แจ้นะครับนี่ครับ ไก่แจ้น้อยนะครับ น่าจะเป็นไก่แจ้แท้นะครับผมคิดว่านะครับมัน มันเตี้ยๆถ้าใครถ้าใครเลี้ยงไก่แจ้นะครับก็แนะนำผมได้นะครับก็บอกได้ว่ามันมัน มันโอเคไหมนะครับมันสวยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาออกสนามหญ้าแล้วถ่ายให้ชมนะครับ แต่มันก็เตี้ยนะครับเตี้ยขาขาต่ำๆเลยนะครับ ได้มาสามตัวไข่สิบกว่าฟองนะครับ <laughs> เหลือสามตัวนะครับมันได้มาหกหกตัวนะครับแต่เหลือสามตัวโอ้โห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 ไก่ตีนะครับตีนะครับ อืม นี่ครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตพ่อแม่พันธุ์นะครับที่เราถ่ายคลิปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็พามาอัปเดตไก่แจ้นะครับเป็นคลิปไก่ๆบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไป ถ่ายเกี่ยวกับเป็ดบ้างนะครับหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม